มา ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน เสียงมาเสียงมา ทำไมเสียงมาเสื่องวะเลย
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคิดถึงกันบ้างไหมคะ ก็แต่ละคนน้ำหนักก็คงจะขึ้นเลยเนาะเห็นกินกันตลอดเลย ก็แอมอยากจะบอกว่า ทุกคนอยู่ในบ้านนะคะก็อยากให้ทุกคนเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์จากคุณครูให้ได้มากที่สุดนะคะก็อยากให้ทุกคนสู้ๆค่ะแอมเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วแหละทุกคนเก่งอยู่แล้วเนาะก็ อยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะคะทำให้เต็มความสามารถมีเท่าไหร่ ใส่ไปเลยไม่ต้องกักไว้นะคะไม่ต้องคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าแค่เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่และโชว์ที่เราจะทำในวีคนั้นนะคะ ก็สุดท้ายก็คืออยากจะบอกว่า อยากจะให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็คิดไว้เสมอว่าความพยายามไม่ได้การันตีว่าจะไม่พ่ายแพ้แต่ที่แน่ๆความท้อแท้ก็ไม่เคยทำให้ใครชนะนะคะ รักทุกๆคนเสมอค่ะรักเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือความห่วงใยนี่ ไว้ค่อยเจอกันค่ะเดี๋ยวเจอกันนอกบ้านเนาะบ๊ายบาย
ขอบคุณจริงๆทุกคน ที่ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณในสิ่งดีๆที่มีให้กัน แฮ่ สวัสดีค่ะสกลโคราชชัยภูมิขอสวัสดีค่ะ ค่ะก็ คิดถึงอ่ะ หนูก็รู้ว่าพวกพี่ก็คิดถึงหนูใช่ไหมล่ะไม่มีใครให้แกล้ง แน่ก็หนูรู้นะว่าตอนนี้พวกพี่กำลังเหนื่อยกำลังท้อกำลังหมดกำลังใจนะคะ หนูก็ขอให้พี่ๆทุกๆคน อดทน ต่อสู้ขยันขันแข็ง สู้ๆนะคะ พวกหนูทุกๆคนแล้วก็กองเชียร์แฟนคลับเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆนะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทั้งสิบหกคนนะครับ หึ อะไรนะ ใครจำไม่ได้นะ ไหนไหนไหนโทรศัพท์ โทรศัพท์ฮัลโหลเฮ้ยโทรศัพท์ เฮ้ยโทรศัพท์ โอเคฮะ โหวตออก โอเคครับเรามาเข้าสาระกันดีกว่า หลังจาก อาทิตย์ที่แล้วเห็นน้ำตาเพื่อนๆหลายๆคน ที่จะรู้ว่าจะมีคนใดคนหนึ่งออกจากบ้านนะครับ ทุกคนเสียใจผมรู้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาให้กำลังใจทุกคนกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อยากให้ทุกคนสู้อยากให้ทุกคนอย่าท้อให้ทุกคนทำเต็มที่ทุกวีคนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดี
Comedian Thailand ซีซั่นสองทุกๆคนเลยนะฮะทั้งสิบหกคนวันนี้ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยดีใจด้วยที่ได้ผ่านเข้าบ้านได้ทำความฝันเป็นจริงกันสักที ก็ยังไงก็เราก็เคยเดินมาด้วยกันเคยจับมือเดินมาด้วยกันเพื่อนๆมีโอกาสได้เข้าไปก่อนก็ทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถ มีโอกาสเราจะตามไปเราจะตามเพื่อนๆไปแน่นอนขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กันวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเวลาที่เหนื่อยเวลาที่ท้อ ก็ขอให้นึกถึงเพื่อนๆสิบเก้าคนที่อยู่นอกบ้านยังเป็นกำลังใจให้ยังคอยให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนึกถึงที่เราเคยกอดกันนึกถึงที่เราเคยจับมือกัน ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดทำทุกวินาทีให้มีคุณค่าใครจะออกใครจะอยู่ใครจะไปไม่สำคัญสำคัญว่าเราทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วสู้ๆครับเพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากครับ เย้
สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้คิดถึงทุกคนนะ แล้วก็ รักทุกคน ถึง เราจะไม่ได้เจอกัน เราจะไม่ได้รู้จักกัน นานเท่าไหร่ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆที่ทำให้ รู้สึกว่ามันประทับใจมาก รู้สึกว่าทุกคน คือสิ่งที่ดีที่เข้ามาในชีวิต คือความทรงจำที่ดีที่สุดที่ รู้สึกว่ามันได้รับเร็วมาก เป็น ความรักที่ กูว่ามันบริสุทธิ์นะ เพราะว่า ความคิดถึงกันอะไรกันมันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองอะที่เราจะได้รู้มารู้สึกแบบ เราต้องจากกันและเราต้องร้องไห้ด้วยกันอะไรเงี้ย กูรู้สึกว่า ถ้ามันไม่รักกันจริงๆมันคงไม่ร้อง มันได้รับไวมาก แล้วก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจทำ ทุกวิคให้ดีที่สุดให้เหมือนกับเป็นวิคสุดท้ายที่จะได้ทำ รักทุกคนนะ สู้ๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว The Comedian Thailand Season สองทุกคนครับ ผมก้าวนะครับ ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ <laughs> เพื่อนๆครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการ ถ่ายทอดสดการโชว์ของเพื่อนๆหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนผ่านอะไรกันมาหลายอย่างนะครับ บางคนก็อาจจะเริ่มท้อ ซึ่งผมจะบอกว่าท้อได้นะครับ แต่ว่าอย่าถอยสู้ๆนะครับ อะไรที่เป็นปัญหาก็ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหาไปทุกปัญหามีทางออกครับ และระดับ The Comedian Thailand อย่างพวกเราผมเชื่อครับว่าทุกคนต้องผ่าน ก้าวผ่านมันไปได้ด้วยดีครับ และอะไรที่เป็นความสุขก็ขอให้เพื่อนๆต่อยอดความสุขนั้นต่อไปนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองครับ สู้ๆนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรที่เราได้มาง่ายๆนะครับ ผมจะขอฝากคำคมไว้สักนิดนึงนะครับ ก่อนจะลุกต้องผ่านซึ่งการล้ม ก่อนจะคมต้องผ่านซึ่งการทื่อ ก่อนจะเก่งต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนมีชื่อต้องผ่านการฝึกตน ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ ในโรงเรียน The Comedian นะครับทุกคนก็
เฮียมาแล้ว
วันนี้แมวอยากจะมาให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าให้สู้ๆกับปัญหาทุกอย่างที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นการ เหนื่อยล้า การง่วงจากการเรียนที่หนักนะครับ จากที่แมวก็ได้ดูเพื่อนๆทางเรียลิตี้นะครับ ก็รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะเหนื่อย แต่แต่เหนื่อยได้นะ แต่ห้ามท้อ อยากให้ทุกคนเต็มที่ กับโชว์ทุกโชว์ทุกวีคนะครับ แล้วก็แมวจะรอดูอยู่นะครับ อยากให้ทุกคน อดทนนะครับ เราเข้าไปแล้วเรา เราฝันแบบไหน เราตั้งใจแบบไหนเนี่ย เราก็อย่าลืมฝัน เรา คิดให้อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดเสมอว่า เมื่อเราเข้าไปในโรงเรียนแล้วเนี่ย เราต้องทำตามความฝันของทุกคนนะครับ งั้นเต็มที่นะครับ ห้ามท้อเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ๆนะครับ สิบหกคนเลยนะฮะ คิดถึงเหลือเกินนะครับ ยังไงก็เต็มที่นะ คอยเชียร์อยู่ บ๊ายบาย
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป สุขแค่ไหนทุกเท่าไรไม่เคยจะท้อ จากกันไปใจอยู่ด้วยกัน แต่มีฝันเหมือนกันก็พอ เก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดไป สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ The Comedian ทั้ง สิบหก คนนะคะ ก็มาเป็นเพลงเลยเนาะ ก็จะบอกว่าพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ นี่ เป็นยังไงบ้างอยู่ในบ้านสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย เห็นแล้วนะ วีคแรกทำได้ดีมาก โอ้โห เก่งมากทุกคนเลย จะบอกว่าคิดถึงเพื่อนๆทุกคนมาก คิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ เออ ก็ไม่มีอะไรจะพูดละ ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันตั้งใจนะ สู้ๆ อย่าท้อ ท้อเมื่อไหร่ก็ให้นึกถึงพวกเราไว้ก็แล้วกันค่ะ สู้ๆ บ๊ายบาย รักนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆผมพงษ์คนเดิมครับจำกันได้หรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมคิดถึงกันนะครับ ผมได้ดูวีคแรกที่เพื่อนๆเล่นแล้ว ทุกคนเล่นดีมากทำให้เต็มที่ครับ สิ่งที่เราฝัน ฝันอยากจะเป็น ทำให้เต็มที่ครับ ทำให้สุดฝีมือที่เราจะทำได้ ทำให้เต็มที่เต็มเต็มใจเต็มความสามารถของเรา ก็ยังไงก็สู้ๆนะครับทั้งสิบหกคน ถึงแม้เราจะได้อยู่ถึงวีคสุดท้าย หรืออาจจะได้ออกวีคนี้ ยังไงก็ให้สู้ๆทำให้เต็มที่ครับ เมื่อเราได้ออกแล้วหรือได้อยู่ก็อย่าภูมิใจในสิ่งที่เราทำ เราจะไม่กลับมาเสียใจในการที่เราทำไม่สำเร็จ หรือทำไม่เต็มที่ ทำไม่เต็มที่ในการแสดงในครั้งนั้น ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้เสมอ เดี๋ยววิกสุดท้ายผมจะขึ้นไปขึ้นไปเชียร์อยู่ข้างเวทีนะครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับรักเพื่อนๆทุกคน จากพงษ์ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ เออคิดถึงคิดถึงมากๆเลยอ่าวันนี้เรามาพูดให้กำลังใจกันดีกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนมีอุปสรรค ทุกคนมีปัญหา แต่ปัญหาทุกคนมีทางแก้ ใช่อยู่กับตัวเองว่าจะแก้โดยวิธีใด เหมือนพี่โดมอย่างเงี้ยคิดถึงพี่มากนะครับ อย่าใจร้อนนะพี่ใจเย็นมั่ง เออคิดถึงทุกคนเลยไอ้เปาแคนที่ให้เปาเนี่ยเปามากนะอีกสามเดือนแล้วจะจะไปรอฟัง อ่าคิดถึงทุกคนในแก๊งของพวกเราอย่างเงี้ยผู้หญิง ดูแลตัวเองด้วยพี่ลูกน้ำยังคิดถึงเหมือนเดิมนะเจ๊เออคิดถึงคิดถึงเออ ดูแลตัวเองด้วยตั้งใจเรียนนะใครไม่ตั้งใจเรียนผมโหวตออกจริงๆนะเออ ให้กำลังใจแล้วกัน ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ week นี้ฮา week หน้าก็ต้องฮามากกว่า week นี้และ week ต่อไป week ต่อไปก็ต้องฮาเข้าใจปะ ทำให้ดีที่สุดฝากฝันผมไว้ด้วยโหวตทุก week โหวตทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ซอเจ็ดเองนะ คิดถึงอ่ะ คิดถึงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ที่เราเรียนด้วยกัน acting voice dance เรียนรำไทย เรียนฉ่อย คือมันผูกพันมากจริงๆ ผูกพันแบบ เห็นพวกแกในทีวีแล้วคือแบบ เห็นไอ้น้ำมันเจ็บขาไงคือแบบอยากจะพุ่งเข้าไปในทีวีเลยแล้วถามแล้วแบบ เฮ้ยน้ำแกเป็นอะไรวะอยากจะเข้าไปพยุงเพื่อนเลยอ่ะ เป็นห่วงทุกคนจริงๆนะ ขอให้ทุกคนเนี่ย ทำตามความฝันนะเว้ย แกมีความฝัน แกมีเป้าหมายกัน แกทำกันให้ได้นะ เพื่อนๆทั้งสิบเก้าคนอ่ะเป็นกำลังใจให้ ถึงแกออกมาแกก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเว้ย มีอ้อมกอดของพวกเราสิบเก้าคนเว้ย คอยกอดพวกแกอยู่แน่นอน เหมือนที่พวกแกเคยแต่งเพลงให้พวกเราไง เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปใช่ป่าวะ โชคดีนะเพื่อน สู้ๆอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆนะสิบหกคนคิดถึงมากเลย ก็สำหรับวีคนี้นะ ทุกๆคนก็จะร้องเพลงที่พวกเราทั้งสามสิบห้าคนได้มีส่วนร่วมด้วยกัน ก็ขอบคุณทั้งสิบหกคนมากที่พวกคุณไม่ทิ้งพวกเราจริงๆ พวกคุณยังนึกถึงพวกเราอยู่เสมอ ผมสัมผัสได้ไอ้ยะ <laughs> ก็สำหรับ เอ่อวีคนี้ เอ่อใครจะออกมันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าเราทั้งสามสิบห้าคนจะมีกันและกันตลอดไป แล้วก็เมื่อไหร่ที่คุณท้อแท้หรือว่า คุณหมดกำลังใจที่จะสู้ต่อไป ขอให้คุณนึกถึงพวกเราทั้งสิบเก้าคน ให้นึกถึงแฟนคลับ นึกถึงอะไรหลายๆอย่างที่เราได้ทำร่วมกันมา ให้คุณเอาทั้งหมดนี้เป็นแรงผลักดันให้คุณสู้ต่อไป อยากจะบอกว่าคิดถึงมากจริงๆ และอีกสามเดือนเจอกัน อยากให้คุณสู้ต่อไป ทำตัวดีๆล่ะ แอบดูอยู่นะ ดูตลอดเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ทำตัวดีๆ ทำตัวไม่ดีเดี๋ยว ตีเลยนะ เออ เดี๋ยวเจอกันอีกสามเดือน บ๊ายบาย จุ๊บๆ แล้วเจอกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง สิบหก คนค่ะ ซ่าค่ะ วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆสู้ต่อค่ะ อย่าถอยค่ะ แล้วก็ยังไงซ่าติดตามเชียร์อยู่นะ ทุกๆคนเลย ซ่ารักและคิดถึงทุกๆคนค่ะ วันนี้ซ่าอาจจะพูดได้ไม่ครบทั้ง สิบหก คนนะ แต่บอกได้เลยว่า อุ๊ย เธอมีของเธองัดมันออกมาเลยนะเพื่อน ฉันน่ะไม่เป็นห่วงเธอเลย ฉัดเอาอยู่ค่ะ หมูหนึ่งน่ารักน่ารักด้วยตัวหนึ่งเอง แล้วก็บุคลิกนะคะ เล่นดีค่ะ ส่วนแบงค์ พี่ซ่าไม่ค่อยได้คุยกับแบงค์นะ แต่จริงๆแล้วพี่ซ่าติดตามแบงค์ตลอดเลย แบงค์เป็นคนน่ารักค่ะ แล้วก็เล่นตลกแบบมีจังหวะมาก โอ้มาก พี่ซ่าชอบมากเลย แล้วก็ส่วนทุกๆคนค่ะ ซ่าเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็คิดถึงค่ะ คิดถึงทุกๆคนเลยเอ่อน้ำเลิกหน่อยได้แล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ ยังไงซ่าขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ ทั้งสิบหกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณครูรักด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ โบก็เรียนเสร็จแล้วก็มาดูบรรยากาศรอบๆโรงเรียนโบนะคะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกค่ะแค่อยากจะบอก แต่ที่จริงๆจะบอกว่าคิดถึงคิดถึงพี่ๆทั้งสิบหกคนเลย คิดถึงทุกครั้งเวลาร้องเพลงด้วยกันทำอะไรด้วยกันหลายๆอย่างนะคะก็อยากจะบอกว่าให้พี่ๆทุกคนนะคะ ตั้งใจซ้อม สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ไป อยู่ที่หน้าเวทีก็ตามนะคะ แต่ก็ดูอยู่ตลอดเวลานะคะ นอนก็นอนพร้อมกันนะคะ และอยากจะร้องเพลงด้วยกันทั้งสามสิบคนเลย และวันนี้ก็จะมาร้องเพลงด้วย ถึงจะเพี้ยนทั้งเพลงก็อยากร้องนะคะ ก็ฟังให้เพราะกันแล้วกันนะคะ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป สุขแค่ไหนทุกข์เท่าไรไม่เคยจะท้อ จากกันไปใจอยู่ด้วยกัน แค่มีฝันเหมือนกันก็พอ เก็บความทรงจำนี้ไว้ ตลอดไป ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทั้ง สิบหก คนที่อยู่ในบ้าน The Comedian ตอนนี้นะครับ ก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆทั้ง สิบหก คนนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจนะครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำบนเวทีให้ดีที่สุด เพราะว่า มีคนทั้งประเทศคอยดูพวกคุณอยู่นะครับ ก็ ให้ดูแลสุขภาพนะครับ ให้สุขภาพดีๆ แข็งแรง นอนพักผ่อนกันได้เยอะ กินอาหารก็อย่ากินเยอะแบบพี่หนึ่งก็ระวังตัวอ้วนไปหน่อย ก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญด้วยนะครับ ก็ สำหรับการแห่นะครับ พยายามแห่ให้น้อยลงนิดนึงเนาะ ก็เก็บไว้ให้ผมได้แห่ต่อในปีหน้าบ้างนะเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมจะไปเชียร์คนอยู่ พวกคุณ ทำให้ดีที่สุด ทำให้ฮาที่สุด แล้วหนึ่งล้าน เดี๋ยวเอามาแบ่งกัน เฮ้ ก็ฝากแฟนคลับรายการ The Comedian ด้วยทุกคนเลยก็ช่วยโหวตกันนะครับชอบใครก็โหวตให้คนนั้นโอเควันนี้ ก็ต้องฝากไว้แค่นี้แหละครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าใช้แห่เยอะนะ อย่านะ อย่านะอย่าอย่าอย่าแห่ไปแล้ว
ได้มาไม่